สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น งานนี้หมดอนาคต ปารีณาช็อกคำพิพากษาคดีรุกป่า ตัวชา ตกงาน 100% ไม่เหลืออะไรแล้ว โดยเมื่อวันที่ 7 เมษายน ปี 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากที่ศาลพิพากษานางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง จากกรณีคดีรุกป่าราชบุรี ให้พ้นตำแหน่งสส ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม ปี 2564 เพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง 10 ปี และไม่มีสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้ง และดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิตนั้น ปรากฏว่าในไลน์กลุ่มสสพรรคพลังประชารัฐได้มีสสเข้ามาให้กำลังใจ นางสาวปารีณาจนกระทั่งเวลา 10:21 น.นางสาวปารีณาได้ดีดตัวเองออกจากไลน์กลุ่มสสพรรคพลังประชารัฐไปแล้ว ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวพยายามโทรศัพท์ติดต่อนางสาวปารีณาตั้งแต่รู้ผลมติศาลฎีกาชี้ออกมาก็ไม่สามารถติดต่อได้ จนกระทั่งเวลา 13:45 น.นางสาวปารีณาให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าตอนนี้ยังไม่เจอใคร ยังไม่ได้คิดอะไร ตอนนี้ตัวชากำลังทำใจอย่างเดียว ไม่ต้องทำพื้นที่แล้ว เพราะเหมือนคนตกงาน 100% ไม่มีสภาให้ไป ไม่มีไก่ให้เลี้ยง ไม่เหลืออะไรแล้ว ขณะที่ทางด้านของพรรคพลังประชารัฐนายอรรถพล โพธิพิพิธ สสกาญจนบุรีในฐานะหัวหน้าพรรค 7 กาญจนบุรี นครปฐม ประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สุพรรณบุรี และเพชรบุรี พรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 3 จังหวัดราชบุรี แทนนางสาวปารีณา ไกรคุปต์ที่ถูกศาลฎีกาพิพากษาให้พ้นจากตำแหน่งสสและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง 10 ปี ฐานฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรีว่า ยืนยันว่าจะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสแน่นอน เพื่อรักษาพื้นที่ ทางนี้ต้องรอนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะเลขาธิการพรรคเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อพิจารณาก่อน ส่วนตัวผู้สมัครสสเท่าที่ทราบมาขณะนี้มีการเตรียมเอาไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้พูดคุยกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายก ในฐานะหัวหน้าพรรคในเรื่องนี้ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว ยินดีต้อนรับดาวติ๊กต็อกดวงใหม่ เวรกรรมมันตามล้างตามเช็ดนางในชาตินี้แหละ ทำความดีกันเถอะครับ กฎแห่งกรรมทำงานได้อย่างเที่ยงตรงเสมอ ความสุขของเราก่อนสงกรานต์ เงินเก็บยังมีอีกเยอะแยะมากมายนี่ครับคุณ ทำมาหากินอย่างอื่นก็ได้นี่ครับ สมน้ำสมเนื้อสมน้ำหน้าจริงๆนะเนี่ย ความจริงแล้วต้องติดคุกเหมือนตากับยายที่เก็บเห็ดในป่าสงวนด้วยนะครับ รู้จักคำว่ากรรมไหมจ๊ะ เอ๋ปารีณา เวลาทำคนอื่นเห็นมีแต่ความสะใจ กรรมใดใครก่อ ก็รับกรรมของใครของมันนะครับ รู้สึกเลยว่าความยุติธรรมยังมีอยู่จริงบ้าง ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้วด่วนเอ๋ปารีณาไม่รอด ปิดฉากชีวิตการเมือง ศาลฟันปารีณา พ้นสส ห้ามลงเลือกตั้งตลอดชีวิต พร้อมสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง 10 ปี ฐานฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง บุกรุกพื้นที่ป่าราชบุรี เจตนาไม่คืนที่ดินเขตปฏิรูป โดยเมื่อวันที่ 7 เมษายน ปี 2565 ที่ศาลฎีกา สนามหลวง ศาลฎีกานัดฟังคำพิพากษา คดีหมายเลขดำที่คม.1/2564 ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลวินิจฉัยการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงของนางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ กรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรี อันเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและส่วนรวม และขอให้ศาลฎีกามีคำสั่งให้ผู้คัดค้านพ้นจากตำแหน่งนับแต่วันหยุดปฏิบัติหน้าที่ และให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้คัดค้าน และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดเวลาไม่เกิน 10 ปี วันนี้นางสาวปารีณาไม่ได้เดินทางมาศาลมีเพียงทนายความเดินทางมาศาลพิพากษาว่าผู้คัดค้านฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรม มีคำสั่งให้ผู้คัดค้านพ้นจากตำแหน่งนับจากวันที่ 25 มีนาคม ปี 64 ซึ่งเป็นวันที่ศาลฎีกา สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่และให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้คัดค้านตลอดไป และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดเวลาไม่เกิน 10 ปี มีผลให้ผู้คัดค้านไม่มีสิทธิ์รับเลือกตั้งเป็นสสและสว ผู้บริหารท้องถิ่นและดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 235 วรรค 4 และพรบป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ พ.ศ. 2561 มาตรา 81 มาตรา 87 และมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ ข้อ 3 ข้อ 17 ประกอบข้อ 27 วรรค 2 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรณีดังกล่าวสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คณะกรรมการปปช.มีมติ ชี้มูลความผิดว่านางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ยึดถือครอบครองและใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐ โดยมิชอบดังกล่าว เป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง กรณีเป็นสสกระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม ทางนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม อันถือว่ามีลักษณะร้ายแรง และกรณีเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง อันถือว่ามีลักษณะร้ายแรงตามมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระ พ.ศ. 2561 ข้อ 11 ข้อ 17 ประกอบ ข้อ 27 วรรค 2 โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น ถือว่าเป็นข่าวดีในรอบปีนี้ค่ะ เยี่ยมค่ะ ขอบคุณศาลมากๆเลยนะคะ ปรบมือสิครับ รออะไร ตลอดชีวิตนะคะ พักผ่อนกันยาวๆไปเลยค่ะ คิดว่าตำแหน่งนายก 8 ปี ก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันนั่นแหละ รอคนยื่นศาลรัฐธรรมนูญและรอศาลตัดสินก่อน ไม่เคยมีนายกคนไหนในประเทศไทย ตั้งแต่มีนายกมาดำรงตำแหน่งเกิน 8 ปี แม้จะมีช่องว่างทางกฎหมายก็ไม่ได้ เพราะมันจะเป็นบรรทัดฐานใหม่ทันทีสำหรับคนต่อไป คิดว่าศาลรัฐธรรมนูญคงไม่เอาด้วย นิติบริกรยังบอกว่าไม่ได้เลย วันนี้ที่รอคอยสมหวังแล้วค่ะ ดีใจด้วยค่ะ ดีใจมากๆเลย น่าจะไปตั้งนานแล้วนะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี